จะมาดูกันว่าวิปครีมอ้วนไม่อ้วนไปเลย อันนี้เราไล่จากไขมันเยอะสุดไขมันลดลงมานะครับ อันนี้ก็จะตีแล้วแน่นมาก ตีแล้วจะขึ้นสวย เป็น dessert whip เอาไว้ใช้ทำไส้ขนมอะไรพวกนี้ แล้วก็พาสต้าครีมนะครับ ซอสพาสต้าพวกนี้มันไม่ต้องตีให้มันขึ้นสวยก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราซื้อไปหมดนี่เลย ว่าถ้าเอาอันนี้ใส่ครีมน่าจะอร่อยมากนะครับ เดี๋ยวเราเอานี้อันหนึ่ง เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมาทำเมนูวิปครีมไม่อ้วนนะครับให้น้องๆกินกัน แต่ก่อนอื่นคิดว่าหลายคนอยากจะรู้แล้วว่าวิปครีมเนี่ยมันอ้วนไม่อ้วน อันนี้เขาเรียกว่าวิปปิ้งครีมก็จะมีไขมันเนยอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดเป็นครีมไขมันน้อยลงมาเนี่ยนะครับปกติแล้วมันจะตีไม่ค่อยขึ้น หรือตีขึ้นแล้วมันจะไม่ค่อยอยู่ ถ้าเราไปซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเราจะเห็น heavy cream นะครับหรือพวก double cream พวกนี้ไขมันก็จะเยอะขึ้นไปจนถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับทำให้เวลาตีออกมาแล้วเนี่ยมันจะแน่นมากๆ เดี๋ยววันนี้เราจะเอาอันนี้มาตีกันระหว่างที่มันยังเย็นอยู่นะครับส่วนอันนี้นะครับก็คือวิปครีมมี อี ดี ด้วยหมายความว่าตีไปแล้ว อันนี้มันตีด้วยลมจริงๆทั้งสองอันนี้เนี่ยก็เป็นเนื้อครีมแบบเดียวกันไขมันพอๆกันเลยครับมันจะค่อนข้างข้นนะครับทั้งหมดเนี่ยสองร้อยมิลลิลิตรถ้าแบบนี้จะเหนื่อยมากตอนที่ตีควรจะแช่ครีมมาแล้วนะครับเพราะถ้ามันร้อนเนี่ยไขมันมันจะเขาเรียกละลาย ตอนนี้กล้ามเริ่มขึ้นคำว่าวิปเนี่ยหมายความว่าการตีให้ลมมันเข้าไปเป็นส่วนผสมอยู่ในวิปครีมซึ่งถ้าเกิดว่าครีมของเราเนี่ยมันมีส่วนผสมที่เป็นไขมันเยอะใช่ไหมฮะลมมันก็จะเข้าไปเกิดเป็นส่วนผสมที่เขาเรียกว่า emulsion ที่มันไม่สามารถผสมกันได้นะครับก็คือน้ำไขมันแล้วก็ลมเป็น volume ขนาดมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับยิ่งตีนานขึ้นขนาดมันก็จะเพิ่มขึ้นมานั่นเองครับ มันเริ่มขึ้นมาละ อ่ะอ้ำเอาไปผัดกันคนละเซต ผ่านไปประมาณสิบนาทีจากเมื่อกี้เนี่ยที่เป็นน้ำเหลวๆนะครับมันก็เกิดเป็นก้อนขึ้นมานะครับจริงๆอาหารอีกอย่างหนึ่งที่เป็นส่วนผสมนี้นะครับก็คือไอศกรีมนั่นเองนะครับใช้วิธีเดียวกันกับนี้เลยแต่ว่าระหว่างที่ตีเขาเอาไปแช่แข็งด้วยนั่นเองครับทั้งหมดนี้นะครับพลังงานหกร้อยเจ็ดสิบหกแคลอรี่นะครับไหนๆเราก็ตีมาแล้วนะครับวันนี้จะสอนวิธีทำมูสช็อกโกแลต no sugar นะครับคือไม่ใส่น้ำตาลเลยแล้วก็อันนี้เป็นขนมที่ผมเคยทำคีโตสิบสองปีที่แล้วเนี่ยเราจะใส่นี่เป็นน้ำสตีเวียนะครับ เป็นผงโกโก้ แล้วเราก็ mix เข้าด้วยกัน ทีนี้เนี่ยลองชิมก่อนว่าหวานยัง จริงเมนูเดียวก็จบแล้วเนี่ย เอาผงโกโก้โรยนิดนึงอ่ะมาอันเนี้ยไม่มีน้ำตาลนะครับแล้วก็ใส่ผงโกโก้แต่พลังงานเยอะมากไม่พูดเดี๋ยวให้น้องลองอ่ะ โดนไหมวิธีกินที่ถูกต้องนะครับเอานิ้วจิ้มลงไปแล้วก็เออ โดนไหม โดน โดน ผงโกโก้ อร่อยปะ
อันนี้อร่อย
เอ้ยอันนี้เราโดนหวานด้วยสตีเวียไงเราก็เอาสตีเวียใส่ลงไปแล้วก็ใส่ผงโกโก้ ทำไมทุกคนกินแล้วไออ่ะต่ออ่ะขอเอากันหนึ่ง อืมสำหรับคนที่ทำพวก keto diet นะครับสามารถเอาไปทำได้ครับ นี่ เอาชีสเค้กอย่างนี้แล้วก็ จิ้มอันนี้ อืมเอามาลองปุ๊บ อืม อร่อย มิ้น มิ้นมานี่เร็ว
โอ้โห
อืม
มันใหญ่อ่ะ
อ่าถือเองถือกิน
กินหมดเลยใช่ไหม
เอาหมดเลย
อืม
โดนไหม
โดน
อ่าบวยอ่านี่ซูชิอืม ได้อร่อย อร่อย โอเคนะครับ เมื่อกี้เรารู้แล้วนะครับว่าวิปครีมเนี่ยมันมาจากไหนนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่ามันกี่แคล ปกติเราจะได้กินเป็นแบบที่เขาบีบมาแล้วนะครับ เขาบอกว่า สิบเจ็ด กรัมเท่ากับ สี่สิบเก้า แคลนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชั่งให้ดู นี่ แปด เองอ่ะ ดูดิ สิบเจ็ด กรัมเป๊ะ ทั้งหมดเนี่ย สี่สิบเก้า แคล คือต้องบอกก่อนนะครับว่าวิปครีมมันอ้วนเพราะว่าไปประกอบกับมีน้ำเชื่อมอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ สังเกตไหมครับว่าพอเราบีบออกมาเนี่ยนะครับ สี่สิบเก้า แคลเนี่ยค่อนข้างเยอะ ถ้าไปกินร้านกาแฟบางร้านอาจจะบีบไม่ถึงนี้ เราจะได้เห็นภาพชัดเจนนะครับว่า สี่สิบเก้า แคลของวิปครีมนะครับก็คือหน้าตาประมาณนี้ คือถ้าเกิดว่าไปกินร้านไอติมแล้วเขาใส่วิปครีมมาหนึ่งจุกเราก็ตีไปง่ายๆเลยนะครับก็ประมาณ ยี่สิบห้า แคลนั่นเองครับทีนี้เราจะมาลองทำกาแฟใส่ครีมนะครับ ถ้าเป็นกาแฟดำปกตินะครับ ไม่หวานเลยเนี่ยมันก็ไม่ต้องนับเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวลองชั่งครีมดู อันนี้มัน ห้าร้อย กรัม กดทีนึงเหลือศูนย์นะครับ แล้วเราก็ใส่ครีมลงไป ใส่ครีมลงมา ยี่สิบ กรัม ตีเป็นประมาณ ห้าสิบ กว่าแคล ก็คือกาแฟดำแล้วก็ใส่วิปครีมลงไป รู้ไหมครับว่าแก้วนี้นะครับน้อยกว่าลาเต้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปให้สุดนะครับ เราก็ใส่ hazelnut syrup ห้า กรัม ไม่เป็นไรงั้นเพิ่มไปเลย ใส่ไปเยอะๆเลย นี่ อันนี้เป็น hazelnut syrup กาแฟน้ำตาลแล้วก็มีน้ำเชื่อมกับวิปครีม test ดู ด้วยความที่ว่ามันใส่ไอ hazelnut syrup เข้าไปเนี่ยมันหวานมาก คนอีกนิดหนึ่งครีมมันก็จะละลายลงมา อืมอันนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะครับ อร่อยไม่อร่อยพูดมา
ผมไม่กินหวานแล้วไงเดี๋ยวนี้จัดหวานมากๆแล้วผมตกใจ มึงอาจจะชอบแหละ
เราผมก็ไม่ค่อยกินหวาน
อ่าชิบหายไม่กินหวานกันทั้งออฟฟิศเลย
อืม
หนูก็ไม่กินหวานเหมือนกัน
คือกาแฟใส่ครีม โอเคไหม
ก็มันหวานอ่ะอืม ถ้าอร่อยดิ
สรุปนะครับวิปครีมเนี่ยมันไม่ได้อ้วนอย่างที่เราคิด เพราะว่ามันมีลมค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าเรากินวิปครีมแล้วใส่น้ำเชื่อม หรือว่ากินกับอย่างอื่นเนี่ยนะครับพลังงานมันก็บวกขึ้นไปเรื่อยๆเมื่อกี้เราจำได้ไหมฮะว่า หนึ่ง จุกนะครับจะตกประมาณ ยี่สิบห้า แคล ถ้าเรากินวิปครีมเนี่ยเราก็ให้เราดูนะครับว่าปริมาณมันเท่าไหร่และเรากินกับอะไรครับโอเคสำหรับเมนูต่อๆไปที่อยากจะให้เรามาทำวิเคราะห์แบบนี้นะครับหรือ workout แบบไหนก็เม้นเข้ามาเดี๋ยว Fit Vlog จะมาทำตอบแบบเป็นกันเองแบบนี้ให้นะครับส่วน Serious Workout นะครับก็ยังออกอยู่นะครับไว้พบกันใหม่ episode หน้าทาง Fitjunctions Channel ครับ
Crazy life, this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  life. And I'm thankful, even when they say I'm crazy for living. Oh yeah, baby.